ก็แจ้งให้ทราบนะโยมบุญพิเศษ แจ้งเป็นบุญพิเศษ ฟังให้ดีนะจ๊ะ ในวันที่ห้าที่ว่านั้น จะตอกเสาเข็มท้องพระโรงและตอกเสาเข็ม สร้างพระจุฬามณีนะ ถือแบบฉบับของหลวงพ่อวัดท่าสุงนะ ของมีน้อย ถ้าลูกหลานคนใดสนใจจะตอกเป็นเจ้าภาพเสาเข็มพระจุฬามณีนะ วันนี้ให้พิเศษนะ เป็นเจ้าภาพเสามีอยู่แค่สิบหกเสา จะได้รับหลวงพ่อพระพุทธชินราชเป็นที่ระลึกนะยกมาให้ดูได้นะ เปิดพิเศษนะจ๊ะสิบหกคนที่จะได้ แปดพัน บาทได้หนึ่งองค์ เป็นเจ้าภาพต่อเสาเข็มวันที่ห้านะเข็มพระจุฬามณี ใครอยากรู้ว่าแบบไหนก็ไปเปิดดูเอาพระจุฬามณีวัดท่าสุงโยมก็เห็นแล้วนะเดี๋ยวใจเขาทำป้ายมาติดไว้ อ่าองค์นี้เฉพาะนะที่เป็นเจ้าภาพตอกเสาเข็มสิบหกเสา นะสิบหกเสาก็ เอาได้ได้โอ้จะเอาเหรอหนึ่งต้นนะจ๊ะ เอา เอารับเลยจ้ะ เอาถ่ายรูปรับเลยนะพิเศษแค่สิบหกต้นเท่านั้นนะจ๊ะ เสาเข็มนะจ๊ะเปิดให้ แปดพัน บาทวันนี้นะสาธุ มีใครจะรับไหม หนักสิบหก สิบเจ็ดกิโลนะลกเลยลูก อ้าว <laughs> เอาเหลืออยู่สิบห้าต้นนะ แปดพัน ที่จริงให้บูชาองค์ละหนึ่งหมื่น พระจุฬามณีนะเอารับไปจ้ะสาธุ หนักสิบ สิบเจ็ดกิโลนะจ๊ะเป็นแร่เหล็กน้ำพีนะโยมแร่เหล็กน้ำพี อ้าววันนี้เปิดพิเศษนะจดไว้ด้วยนะมีกี่ต้นแล้วเดี๋ยวหมด อ้าวสาธุนะ เป็นแร่เหล็กน้ำพีนะจ๊ะ มีแค่สิบหกต้นนะ จะตอกในวันที่ห้านะ สิบเจ็ดกิโล เลื่อนไปนะเออระวังหนักนะลูก สิบเจ็ดกิโลนะ อ้าวของใครจ๊ะ อ้าวมีอีกไหมลูก อ่าตอนนี้ไปแล้วกี่ต้นเนี่ยหนึ่งสองสาม ถ้าใครจะ จองได้เลยนะลูกนะ ให้แค่พระจุฬามณีตอนนี้ ก็โยมไปเปิดดูแล้วกันนะหลวงพ่อ จะสร้างตรงหน้าหลวงปู่ทวดยืนเนี่ยโยมที่เห็นผมที่ไว้แล้วเรียบร้อย อารับต้นนะจ๊ะ อาโอนได้จ้ะโอนเข้าบัญชีไหนจ๊ะ เอารับไปแล้วได้จดเบอร์โอนไว้ ไม่รู้โอนนั่นไหนโยมเออนาสาธุ เหลือกี่องค์อ่ะเนี่ย มีไหมลูกตั้งใจเนาะพระจุฬามณีถือว่าเป็นด่านแรก จะเห็นว่าสมัย โบราณโบราณเอาอย่าลืมนะคนจะตายเนี่ยก็จะให้ดอกไม้บอกให้ไปไหว้พระจุฬามณีเบื้องต้น ในดาวดึงส์ นะพระพุทธเจ้าทรงได้ ได้กำหนดไว้ว่าเมื่อตถาคตนิพพานแล้ว นะ พระเขี้ยวแก้วนั้นให้ไปบรรจุไว้บนพระจุฬามณี คือดาวดึงส์ บรรดาพรหมเทวดาทั้งหลายจะได้กราบไหว้สักการะ เพื่อเป็นอานิสงส์นะ เป็นพุทธานุสติที่ยิ่งใหญ่ บุคคลใดเทวดาพรหมใดยังอ่อนกำลังก็ให้ไป ไหว้พระจุฬามณีนะหรือถ้าใครศิษย์สายพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะสอนเสมอว่า นะ มารับได้เลย ถ้าใครนะที่จะ ไอ้นั่นก็รับนะ ให้ไปไหว้พระจุฬามณีก่อนเอาแม่แม่องค์นะ อ้าวโยมวันนี้จะหมดแล้วนะไม่รู้กี่ต้นแล้วนับด้วยลูก สิบหกต้น แปดพันบาทนะจ๊ะ เป็นทั้งสิบหกต้นเลยก็ได้ แปดพันเหมาสิบหกต้นก็ไม่ว่านะใครนะหนึ่งต้นแม่สันสนี โยมสกุลนาหนึ่งต้นแล้วใครอีกอ่ะ อ่าเขียนไว้ลูกจะได้จำแม่น อย่าไปเขียนว่าแปดแสนนะโยมนะรับไม่รับผิดชอบเขียนแล้วเขียนเลยนะ แก้ไม่ได้ <laughs> เออเอาได้จ้ะ อ้าวรับแม่รับไปยังโอ้จะเอาสองต้นนะ <laughs> อ้าว เอาแต่ใครเวลาถือโยมจำไว้อย่างเยอะ ฮะ เอามารับได้เลยเอามา โยมพัชรพรอีกหนึ่งต้น โยมจะไปจับตรงนี้นะจ๊ะหนักตรงนี้โยมเดี๋ยวจะหัก เพราะว่าหนักมากสิบหกสิบเจ็ดกิโลนะ เป็นแร่เหล็กน้ำพีโดยตรงนะโยมไปเปิดเอาว่าอานุภาพแร่เหล็กน้ำพีคืออะไรนะก็จะมีบอกหมดนะและอานิสงส์สร้างพระจุลมณีเป็นยังไงก็บอกหมดสาธุ อ้าวรับไปเลยจ้ะโอ้ ยกไหวไหมเออ เอายกไปเลยลูกเอา ไอ้ทั้งหมด รับไปยัง เอามารับเลยลูกมารับเลย เจ้าของเอาตามารับนี่ รับพาไปยัง มารับลูกมารับไป เจ้าของมารับไป โยมอย่าไปเผลอวางบนหิ้งที่ซื้อจากร้านไม่ได้นะหักนะโยม เออไม่รับแลกนะ อ้าวจ้ะ นี่กี่ต้นแล้วเนี่ย กี่ต้นแล้ว ไม่เอาแค่จำนวนนะโยมกี่ต้นแล้วนับให้ดี เดี๋ยวไปรับเขาเกินเสาเข็มอีกนะ อ้าวเอามารับ เอาเขียนชื่อไว้ หนึ่ง หนึ่งสองสามเท่าไหร่ นับด้วยนะนับด้วยสาธุ <laughs> ไม่รู้ละโยมนะก็รวบรวมมาวันที่ห้า หลวงพ่อจะตอกแล้วก็โยมก็มาร่วมกันนะ ที่ห้า ใครนับไปแล้วก็ ก็ส่วนแรกก็คุ้นๆกันหมดนะนักบุญ เศรษฐีทั้งหลายก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละนะ ตอนนี้ก็มี นะโยมมนะครอบครัวไปแล้วหนึ่งต้นแม่สันสนีหนึ่งต้น โยมวิปัสสกรนี่ก็ ฐานะบดีใหญ่นะ จริงๆก็ทำทั้งหลังแล้วนะ โยมทวันพร นะ ออกเสาเข็มพระจุลมณีนะ เอาชื่อไว้โยมจะได้ขึ้นชื่อนะสมพงษ์วรนุชนะ กลางพิสดารนะนัทรอนอ้าวพระจุลมณี ไปจับภาพเอา โยมก็ไปจับดูในโทรศัพท์พระจุลมณีวัดท่าสุงนะมีหลายวัดเอ๊ะบอกเอ๊ะไม่เหมือนกันนะ ต้องของวัดท่าสุงนะโยมนี่คือหลักฐาน ก็ทุกอย่างเนี่ย สร้างในแนวทางปฏิปทาให้เราจับเป็นนุสติโยม เพราะนั้นไม่ต้องไปกลัว อย่าไปหวั่นไหวโยมบ้านเมืองจะเป็นยังไงอะไรแผ่นดินเป็นไง เรามีหน้าที่ เป็นผู้กระทำอย่างเดียวกัมมุนาวัตติโรโกตะกี้ พระท่านก็เทศแล้วการกระทำเป็นที่ตั้ง ชีวิตของเรา เกิดอยู่ที่ด้วยกรรมกรรมหมายถึงว่าการกระทำไม่ดีและไม่ชั่ว อย่าไปคิดว่าโอ้เรามีกรรมต้องถามว่ากรรมคืออะไรกรรมคือการกระทำ กรรมเป็นอกุศลหนึ่ง เป็นกุศลหนึ่งคือดีและชั่ว นะเราทำแบบไหนล่ะก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นที่เรามีโอกาสได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยโยมก็นำไป หลับตาครั้งใดก็นึกถึงตัวเรา เพราะหลักประพฤติปฏิบัติเนี่ยก็คือเราทำ คิดไปว่าเรานั้นดีพอหรือยังนะ ใจเรายังมีอะไรมืดมัวอยู่ไหมเขาเรียกว่าเศร้าหมองไหม ความเศร้าหมองก็คือเรียกว่ากิเลสนั่นเอง ภาษาพระเนี่ยบางทีเราฟังแล้วเนี่ย ก็จะดูเพราะพริ้งแต่ภาษาถ้าเราเจาะไปลึกๆก็คือ ความประพฤติของอารมณ์เราที่คิดนะทั้งนั้นโยมที่คิดในใจเราเนี่ยดีหรือชั่ว เรารู้ เราเราก็จะสบายใจถ้าทำดีก็สบายใจไม่ระแวง คนที่ทำไม่ดีก็ระแวง ถึงจะทำดีดูโดยรูปแล้วดี แต่สิ่งที่ไม่ดีมันจะเป็นตัวบ่งชัดเราก็จะระแวง เนี่ยสังเกตไปนั่งที่ไหนก็ระแวงไม่ไม่ปกติ ไปอยู่สังคมไหนก็จะไม่ปกติ ไม่ว่าจะเป็นสมณะชีพราหมณ์ นะหรือว่าคฤหัสถ์ฆราวาส จะเป็นผู้ไม่ปกตินะเพราะฉะนั้นก็จะกลัวแต่ถ้าเรา เป็นผู้ที่บริสุทธิ์แล้วนะโยม ก็ไม่เห็นจะต้องกลัวอะไรก็ทำไป อย่างนี้เขาจะว่ายังไงก็ช่างเราก็มีหน้าที่ทำของเราไปใครจะดี เราก็ดูเขาใครจะชั่วก็ดูเขา เรามีหน้าที่หน้าที่ดูแล้วก็นำมาใส่ตัวเราแค่นี้เอง มันมันไม่ยาก มีหลายคนบอกหลวงพ่อบ้านเมืองอย่างนี้หลวงพ่อก็สร้างมาหยุดเหมือนกันนะ บอกว่าเกิดมาเขาให้ทำหน้าที่ก็ทำไปเถอะได้แค่ไหนเรามีหน้าที่ลบลบไป เราเป็นนักรบเราก็ลบเรื่อยไป ลบกับกิเลส ลบกับตัณหาความอยากของเราเนี่ยอยากเก็บก็ใช้ให้หมดเออใช้ไม่ให้มีซะมันก็ไม่ต้องไปคิดเก็บนะ จริงไหม เสียดายนะใช่ไหมโอ้ยทรัพย์สินเสียดายมากเพราะ ใช้มันให้หมดไปหมดเรื่องไปไม่ต้องคิดเลยตัดความคิดเรื่องนี้ไปแล้วเออไม่ไม่มีต้องคิด อ่ามีข้าวหนึ่งทนานหวงเหลือเกิน แจกเข้าไปให้หมดเออสุดท้ายไม่มีข้าวกินสบายใจหมดไม่มีใครมาขอแล้วความหม้อความไห อ่าเหมือนครั้งหนึ่ง เนี่ยเป็นลูกของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ย <coughs> ถูกหล่อหลอมมาด้วยแต่จะตั้งสัจจะเป็นผู้ให้ใจดีมีเมตตาเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นลูกของพระมหากษัตริย์นะเป็นลูกเจ้าลูกนาย ในอดีตก็เป็นพระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีเนี่ยใครมาขอก็ให้สุดท้ายเนี่ยเป็นคนดี ถูกหล่อหลอมมานะ ถูกหล่อหลอมด้วยความสะดวกทุกอย่าง วันหนึ่ง ก็ต้องการที่จะเลี้ยงเพื่อน ที่ว่ามีของไม่ได้ต้องเลี้ยงหมู่เลี้ยงคณะ <coughs> ใจดี วันหนึ่งก็อยากจะกินด้วยอำนาจทานบารมีเห็นไหมโยมทานไม่มีวันหมด ก็ เลี้ยงนะ ไปเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฝูงหมดไม่มีปัญหา วันหนึ่งก็ อยากจะกินขนมเพื่อนฝูงมาก็จะเลี้ยงเพื่อนอีกเป็นเพราะรถนี้ก็จะเลี้ยงเพื่อน ไปหาพระมารดาแล้วแม่ครัวก็บอกว่า ขนมที่ต้องการเนี่ย นะ ต้องการขนมอย่างนี้อย่างเนี้ยเอามาเลี้ยงก็สั่ง นายเวรนะไปดูซิไปดูในครัวให้เอาอันขนมมาเลี้ยง เมื่อไปดูแล้วขนมไม่มีก็ไปถวายรายงาน ราชกุมารว่าบัดนี้ ขนมไม่มีพะยะค่ะ มีอะไรบ้างบอก ขนมไม่มีพะยะค่ะหมดแล้วไม่มีเออเอาอย่างขนมไม่มีนั่นแหละ เออเห็นไหมความซื่อไม่มีก็ไปเอาขนมไม่มีมาที่มันเป็นไงเออไม่เคยกินเลยนะเนี่ยมีด้วยเหรอขนมไม่มีพะยะค่ะขนมไม่มีแล้วเออไปเอาไม่มีนะขนมนั่นน่ะ สุดท้ายเอาไงดีวะ เออก็ไปบอกแม่ ประมาณดาวเอ๊ะพอโอรสต้องการขนมไม่มีอ่ะแม่ก็โมโหบอกเอา เอามาเอาฝาเอาฝาปิดไปในจานแล้วเอาไปให้จะได้รู้ว่าขนมไม่มีเป็นยังไง สุดท้าย เห็นไหม ผู้ที่บำเพ็ญบารมีผู้ที่มีศีลมีธรรมเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย เทวดาเดือดร้อนแล้วก็ถือถาดมา ไอ้คนถือถาดต้นห้องก็คงจะขำในใจนะเสร็จแล้ว บอกว่าไม่มีมียังจะกินอีกนะก็เอาขนมไม่มีไปถาดหนึ่ง ปิดฝาหมดก็ไปตั้งโต๊ะเสวย บอกเนี่ยพะยาค่ะขนมไม่มี นึกในใจกับพูดแล้วไม่ฟังใช่ไหม ไอ้ขนมไม่มีนะไม่รู้ละขนมอะไรลองดูก็ได้นะ ปิดฝาหม้อบอกเนี่ยข้าวไม่มีก็จะมีข้าวก็ได้ สุดท้ายนะราชรถก็เปิดมาโอ้โหขนมหอมไปหมด ฉันกันอร่อยอร่อยไหนบอกว่าไม่มีนี่ขนมกิน นายเวรก็งงเอ๊ะ ก็รอเอามาจานเปล่าๆเอาฝาปิดมีได้ยังไง ขนมไม่มีมันมีด้วยเลยก็ไปบอกแม่นะโอ้ ว่าเสด็จแม่นี่ฝีมือดีมากเลย เนี่ยในชีวิตเพิ่งเคยอร่อยครั้งนี้แม่ก็ยิ่งงงว่าใหญ่อะไรงงอร่อยเรื่องอะไร ก็ขนมที่เสด็จแม่ให้ขนมไม่มีเนี่ยอร่อยต่อไปต้องทำอย่างนี้นะ ต้องเอาเอาขนมเนี่ยมันหอมมากมันอร่อย เล่นเอาพระมารดากับมึนไปด้วยกันนะนะโมโหวันหลังก็เลยจานเปล่าครอบไปอย่างเดียวนะอยากกินขนมไม่มีก็เอาไปมันไม่มีเนี่ย ก็ได้เสวยทุกครั้งไป ถามว่าอานิสงส์อะไร อำนาจแห่งทานบารมีนะโยมไม่รู้จักหวงแหน มีเท่าไหร่เนี่ยบารมีพระเจ้าจะสังเกตเริ่มจากทานเอวังโหตุเอวังโหตุก็คือสำเร็จทุกอย่างด้วยสัจจิสัจจะกายกริยาเนี่ยถือสัจจะเป็นที่ตั้ง นะพรหมวิหารนะเป็นที่ ประคับประคองจิตใจเลยทีเดียวเนี่ยเลยทำให้ขนมไม่มีมันมีนะเอาต่อไปลองไปดูทุกคนนะ แต่ถ้ามันยังเปิดมาแล้วโบอยู่แสดงว่าทานยังไม่คล่อง นี่คือให้ให้ทุกอย่าง ให้แม้กระทั่ง ชีวิตก็ให้ได้นะถ้าเขาไปสู่จุด ไปถึงจุดนี้แล้วเนี่ยอย่างที่ที่พระท่านเทศน์ ว่าเรารู้จักแต่การให้ เรื่องทศพิธราชธรรมเป็นต้นของพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์เห็นไหม จะดูบุคคลที่ <coughs> สง่างามในแว่นแคว้นในชีวิตก็คือให้ดูพระเจ้าแผ่นดิน ที่ถือทศพิธราชธรรม แล้วพระมหากษัตริย์ที่จะใช้ทศพิธราชธรรมนะโยม ไปศึกษา ล้วนแล้วจะเป็นกษัตริย์ ถ้าดูตนาประเทศโยม ต้องบอกว่าไม่มีนะหายาก มีที่ประเทศไทยประเทศเดียวที่ถือทศพิธได้ เพราะถ้าเราดูจากขั้นตอนแล้ว อาตมาก็พยายามดูเหมือนกันที่อื่นเขาไม่มีเห็นไหม ประชาชนไม่ว่าเมืองนอกเมืองนาอะไรเขาถือว่า เป็นหน้าที่หน้าที่หน้าที่ของผู้บริหาร จะไม่เกี่ยวข้องต่างคนต่างอยู่ แต่พระมหากษัตริย์ของแผ่นดินเราเปรียบเหมือนพ่อแม่ ขาดเหลือเดือดร้อนไม่ได้ต้องทำ ถึงที่นี่จะเห็นได้ว่าพระองค์จะได้บริจาคทุกอย่าง คนอื่นมองไม่เห็นแต่เจ้าฟ้าแผ่นดินมองเห็นเพราะท่านเป็นเทพจุติ ใครจะเดือดร้อนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เลี้ยงดู จนถึงที่สุดได้ แต่ประเทศอื่นอาตมาก็พยายามศึกษาเดี๋ยวหาว่า จะสุดโต่งแต่แผ่นดินเราก็ดูมาแล้ว จริยาวัตรต่างๆโยมไม่มี เพราะในทศพิธราชธรรมนั้นเป็นคุณธรรมของพระโพธิสัตว์อย่างเดียวผู้ที่เกิดมาดูปกป้องคุ้มครองและสืบทอดพระพุทธศาสนากษัตริย์เมืองนั้นๆจึงมีทศพิธราชธรรม เออการนิ่งไม่ไหวติงทุกอย่าง อาตมาประเทศเพื่อนบ้านเราก็ไม่มีดูมาหมดเพราะไม่มีกษัตริย์อยู่แล้วหนึ่ง อันนี้จบไปที่มีกษัตริย์ในอาณาเขตก็ไม่ได้ทำเช่นไปเป็นพระมหากษัตริย์ต่างศาสนาที่จบเรื่องนี้ทศพิธไม่มีแล้ว เพราะจะมองเห็นได้จากประเทศไทยประเทศเดียว ที่พระมหากษัตริย์นั้น ทรงมี คุณธรรมที่เป็นพิเศษ ถึงได้เกิดมานะ จะทุกภพทุกชาติตราบใดพระพุทธศาสนาเนี่ย ที่พุทธพยากรณ์ไว้ ห้าพัน ปีเนี่ยนะ เราก็จะต้องมีพระมหากษัตริย์เกิดมาถึง ห้าพัน ปีนั่นแหละแต่ละองค์แต่พระองค์จะครองราชย์กี่ปีก็แล้วแต่ แต่จะเว้นว่างพระมหากษัตริย์ไม่ได้มิฉะนั้น พุทธพยากรณ์นั้นจะไม่เป็นไปตามที่พระพุทธองค์ได้กำหนดไว้ ตราบใดถ้าเรามั่นใจว่าพุทธศาสนาเนี่ยครบ ห้าพัน ปี นั่นก็แสดงว่าเราจะมีพระมหากษัตริย์ปกครองแว่นแคว้น อีก ห้าพัน ปี แต่จะอยู่ในประเทศใด เรือนใดนั้นอาจจะไม่ใช่ไทยแลนด์ก็ได้ อาจจะไปเป็นประเทศต่างๆแต่ถ้าเป็นที่เผยแผ่พระศาสนาจะต้องมีพระมหากษัตริย์นั้น คุ้มครองดูแล จะเห็นว่าประเทศที่ไม่มีกษัตริย์ศาสนา ล่มสลายหมดอยู่ไม่ได้ เพราะประชาชนคนธรรมดานั้นไม่มี กำลังแก่กล้าไม่มีทศพิธราชธรรม จะเป็นผู้นำการบ้านการเมืองจะเป็นเอาพูดง่าย หากเป็นไอ้ประธานาธิบดีจะเป็นผู้นำเป็นนายกอะไรก็แล้วแต่ บุคคลเหล่านี้จะไม่มีทศพิธราชธรรม จึงทำได้ยาก เพราะมันเป็นคุณธรรมของผู้จะต้องเกิดมาเป็นพระมหากษัตริย์ปกครองแว่นแคว้น จะเกิดขึ้นโดยปริยาย หากพระมหากษัตริย์องค์ใดไม่ถือทศพิธราชธรรม ราชบัลลังก์ก็จะอยู่ไม่ได้ เราจะเห็นไหมที่เนปาลเป็นไงโยม เพราะนับถือไม่ได้ไม่ได้นับถือศาสนาเป็นหลัก สุดท้ายแต่วันนี้เนปาลก็ต้องไปทูลเชิญพระมหากษัตริย์ขึ้นครองราชย์ เป็นประเทศที่น่าศึกษานะ หลวงพ่อจะพูดชื่นชมตลอดว่าดูประเทศที่ มั่นคงต้องดูเนปาล ที่ชื่นชมเพราะอะไร คนที่คิดว่าไม่ดีนะวัยรุ่นวัยรุ่นที่เขาเผาบ้านเผาเมืองนะสุดท้ายคนเหล่านี้เขาก็กลับไปเก็บกัน บ้านเมืองสะอาดสะอ้านช่วยกันเขาดีใจ เออเห็นไหมโยม กษัตริย์เว้นว่างไปชั่วระยะหนึ่ง สุดท้าย มาด้วยอย่างสง่างามประชาชนทั่วประเทศ แห่แหน ต้องการปรารถนาเพราะบ้านเมืองนั้นทุรยศจนไม่เหลืออะไร นี่คือปุเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้ศึกษา กับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย เราจะปล่อยให้เสียหาย ให้เสื่อมสลายหรือเปล่านี่คือประชาชนของชาวเนปาล เอออาตมาก็ ไปเยี่ยมสมัยหนึ่งแต่ไม่ได้ไปเยี่ยมมาตอนมีงานเนี่ยนะ เขาพูดภาษาไทย ประเทศเนปาลเราคิดว่าเป็นเมืองแขกเมืองต่าง แต่เข้าไปจริงๆคนชาวเมืองเขาพูดภาษาเรา แต่เป็นภาษาทางเหนือ ออกไปทาง ลานช้าง ก็ถามว่าหน้าตาก็เหมือนคนไทย ที่จริงนั้นที่พูดวันนี้เพราะว่าพระเดชคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีเราเคยพูด อาตมาก็เคยฟังว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพูดภาษาไทยอาตมาก็ยังงงเพราะเรารู้แต่ว่าอินเดียอินเดีย แต่พอมาถึงพระเดชคุณหลวงพ่อพูดท่านเทศอยู่ประจำว่าพระพุทธเจ้านั้นพูดภาษาไทยอาตมาก็งงเอ๊ะจะเป็นไปได้ยังไง เออ เป็นนิทานเล่าเล่น แต่พอเดินทางไปจริงๆอาตมาก็เดินทางไปอินเดียไปเนปาลไปสถานที่สำคัญครั้งหนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เดินทางไปเดือนกุมภา ตอนนั้นไปเฉลิมฉลองในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้ากาธิเบศรนั้นขึ้นครบครองราชย์ถ้าจำไม่ผิดจะ หกสิบหรือเท่าไหร่เนี่ยนะ เขาจัดกันทั่วโลกโยมทุกตรงที่อินเดียนี่จัดใหญ่ป้ายมหึมาเลยพระสงฆ์เป็นพันๆเนี่ยไปสวด แต่ประเทศไทยไม่มีไม่มีจัดขนาดนี้นะ ที่อินเดียสถานที่มีพุทธศาสนาเนี่ยที่เขานับถือพระมหากษัตริย์นะโยมนะเขาจัดถวายให้เสด็จพ่อรอเก้าอาตมาก็ได้มีโอกาสเดินทางในนาม คณะสงฆ์รัฐบาล ก็ไปที่ประเทศเนปาลไปใจ เขาก็พูดเรา ถวายอะไรเรียกอะไรนมัสการหรือภาษาเราก็ถาม คิดว่าคงจะเป็นคนแถวเวียดนามแถวลาวเขมรหรือคนไทยไปอยู่ถามโยมอยู่ประเทศไหนเขาบอกก็ประเทศเนปาลค่ะเอ้าทำไมหน้าตาแบบเนี้ยเราเข้าใจว่าต้องเป็นเหมือนแขกจมูกโด่งนะ ก็พูดให้ฟังไกด์เขาสั่งงานเขาบอกว่าจริงๆแล้ว ดั้งเดิมนั้นก็คือคนเนี่ยแหละเนี่ยพวกเขาเนี่ยคนพื้นเมือง แต่ว่าอยู่มาด้วยอารยธรรมการปกครองก็ถูกลุกลานเป็นเมืองขึ้นเขามั่งก็ศาสนานั้นมามั่งอะไรบ้าง รบกันอยู่อย่างนี้มาตลอดนะพราหมณ์ซิกฮินดูก็ต่างคนผลัดเปลี่ยนแผ่นดินกัน เอาอยู่มาเป็นร้อยปีบ้างนะห้าสิบปีแล้วเปลี่ยนหลักเลยกลายเป็นเมืองผสมพันธุ์ แต่ดั้งเดิมก็คือเป็นชาวพุทธ เพราะเมืองศากยะเมืองกรุงกบิลพัสอยู่ในเนปาลเนี่ยที่ประสูติเนี่ยนั่นก็แสดงว่าตามที่พระเดชคุณหลวงพ่อเคยปรารภเทศก็เออแสดงว่าใช่ แสดงว่าพระพุทธเจ้าต้องพูดภาษาเราแล้วนี่นะโยม เออก็มานึกภูมิใจนะอามาเลยไม่เรียนภาษาอะไรเลยไม่เอาเลยเพราะดั้งเดิมต้นก็คือภาษาเนี่ยเขาก็พูดไล่ลงมา จนมาถึงล้านช้างล้านนาทั้งหลายที่เรารู้เนี่ย แถบแม่น้ำฮวงโหแยงซีเกียงจะพูดภาษาเราเยอะ เพราะมันเป็นถิ่นฐานที่ทิ้งไล่ไล่กันมา เอาวันนี้เรียนประวัติศาสตร์นะวันพระนี้นะเออตั้งแต่ในปราณแม่น้ำฮวงโห เอ่อตั้งแต่ไทยอาหมตอนบนคนแถบนี้จะพูดเหมือนภาคเหนือ จะพูดภาษาไทยเหนือ เออก็เป็นความที่ผูกพันกันไล่ๆมาจนมาถึงสุดท้ายที่ไทยเรานี่แหละ แสดงให้เห็นว่าบุรพาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านศึกษามาจริงแม้แต่ในประเทศอินเดียจริงๆก็มีอยู่รัฐหนึ่งก็เหมือนคนไทยพูดภาษาเรา เขาบอกว่าเขาน่ะคือเจ้าของแผ่นดินนี่แหละอ๋อ งั้นก็ให้แสดงว่าการเปลี่ยนผัดแผ่นดินนะทำให้วัฒนธรรมต่างๆผ่านไปเพราะคนไทยเราเนี่ยจึงภูมิใจว่า เรามีเอกราชมานะตั้งแต่บุรพกษัตริย์ตั้งแต่กรุงกรุงไหนมาเนี่ยตั้งแต่เหนือโยนกนครเนี่ยนะมาจนถึงวายโยนครมาถึงใต้ของเราเนี่ย ศรีวิชัยก็ดีสุพรรณภูมิก็ดีหรืออะไรล้วนแล้วเราเป็นคนที่ ถือกำเนิดเกิดแผ่นดินเรามา โดย หนักแน่นเพราะเรามีพระพุทธศาสนาแล้วต้องตาสารว่าพระมหากษัตริย์องค์ใดที่จะขึ้นมาครองราชย์ ล้วนแล้วต้องถูกกำหนดจัดสรรไว้แล้วจากฟ้าเหมือนกันนะก็คิดให้ดีนะ โยมเพราะต้องมารักษาพระศาสนาคำเนี่ยสำคัญ สำคัญคือรักษาพระพุทธศาสนา ถ้าประเทศไทยไม่มีพระมหากษัตริย์หลวงพ่อก็เอาหัวเป็นประกัน ศาสนาก็อยู่ไม่ได้ จงจำไว้ให้จำไปใส่ใส่ไปเลยกล้าท้าเอาหัวเป็นประกันถ้าเราไม่ตายจากกันนะ เกิดบุญบางกรรมมีอยู่ไปร้อยปีก็ยุ่งเหมือนกันถึงคราวนั้น ประเทศไทยเราจะขาดไม่ได้ ถ้าขาดเมื่อไหร่ศาสนาก็ขาด นี่ขนาดนี่มีนะโยมนะพระมหากษัตริย์ทรงธรรมนะ ทรงเป็นพุทธมามกะ เรายังถูกนะ เบียดเบียนจากคนที่ปรารถนาที่จะล้มจะล้าง พยายามจะทำลายกันอยู่เรื่อย เมื่อเช้าหลวงพ่อยังพูดอยู่ว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่น่า เป็นสิ่งที่น่าห่วง เอาละก็ขอฝากไว้ในวันนี้นะโยมวันพระ ที่พูดด้วย อัตนาโจทยาตานังที่พระได้เทศไปแล้ว จงเตือนตนของเราเตือนตัวเราทุกอย่างโยมทำตัวเราให้เหมาะให้สม หลวงพ่อไปนั่งงานมาเมื่อวันงานเนี้ย ก็ยังรู้สึก ได้มีโอกาสได้เข้าไปพระราชวังในพระที่นั่งอมรินทร์ในวันที่สิบสามที่ผ่านมาเนี้ยงาน เสด็จพ่อรอเก้า เมื่อมองแล้วเนี่ยโยม ได้คิดเป็นสองใน ก็อาตมาก็นั่งมอง ในท่ามกลางมหาสมาคม พระสงฆ์จะนั่งอยู่สองฝั่ง ในกลางก็เป็นเสนาบดี พระมหากษัตริย์ในหลวงพระราชินีพระองค์ทรงนั่ง อีกฝั่งเนี้ย หลวงพ่อก็นั่งมองไปเรื่อยนั่งปล่อยก็คิดไปในใจว่า หากบ้านเมืองเราเน่ะไม่มีบุคคลที่นั่งตรงนี้ เราจะฝากชีวิตของพวกเราไว้กับใครนี่หลวงพ่อนั่งคิดนะ เสนาบดีทั้งหลายนายกรัฐมนตรีอะไรทั้งหลายเนี่ยนั่งแนวกลางอย่างเงี้ยพระสงฆ์จะนั่งอย่างเงี้ยสองขนาด ในพระที่นั่งท้องพระโรงที่อมรินทร์ก็คิดไปเรื่อยหากไม่มีพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเรา ไม่มีจุดหลักของเราเนี่ยอาตมายังนึกไม่ออกว่าพระสงฆ์และญาติโยมนั้นจะอยู่กันยังไง เพราะมองเห็นแล้ว ในโถงกลางหาความมั่นคงของแผ่นดินและศาสนาไม่ได้เลย นี่กล้าพูดเลย จะหาว่าพูดไม่ดีก็ไม่มีกลัว นั่งไปในพระที่นั่งอาตมาก็นั่งมอง กำลังประกอบพระพิธีนั่งสวดมนต์ไปก็มองไป บอกหากไม่มีที่นั่งแท่นประทับสองแท่นเนี้ย ยังไม่รู้ว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงนี่มองตัวเองนะ ขนาดมีอยู่อย่างนี้ ยังพยายามนะ แล้วพระสงฆ์แต่ละรูปนั้น พอขึ้นสู่แท่นสถานที่ ก็ดูจากคนทั้งหลายที่นั่ง แบบมองกันแบบไม่รู้จักว่าคืออะไร อาตมาเลยบอกว่าเออ นั่งไปก็คิดไปสวดมนต์ก็มองไปเสนาบดีของประเทศ อะไรจ๊ะ โอโมทนานะ โยมพิพัสกรโยมดารา ร่วมเป็นเจ้าภาพนะหนึ่งเสาแล้วเรียบร้อยเสร็จแน่นะเสร็จ ก็บอกกันต่อไปนะจ๊ะมีเพื่อนบอกเพื่อนรวมๆกันก็ได้ ในซอยเอาสักต้นหนึ่งก็ได้ เออรวมกันในซอยอะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นนี่คือฝากความหวังของชีวิตเอาไว้นะจำไว้นะโยม หลวงพ่อไปนั่งในครั้งนี้เรามอง มองผู้บริหารประเทศแผ่นดิน มองใช่ เอาด้วยแล้วลูก เอาเอาอีกหนึ่งต้นนะเอาสัก เอาเอาพูดไปพูดมาอีกหนึ่งต้นนะเทศไปเรื่อยครบสิบหกต้นก็เลิกเทศเอวังก็เลยว่า ตอนนี้ได้กี่ต้นแล้ว